แค่เรามีกันรักกันไว้ในใจไม่ต้องคอยนัดเจอกันให้วุ่นวาย
คุณหมอ คุณหมอออกมาได้แล้วเหรอคะ
อ๋อ ใช่ค่ะดูอาการครบ14 วันแล้วอะค่ะไม่มีอาการอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
แล้วนี่จะไปทำงานแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะพอพ้นเฝ้าดูอาการแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลก็เรียกกลับไปประจำแล้วเดี๋ยวพายขอตัวก่อนนะคะ
Welcome back ค่ะคุณหมอ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นพิมพ์ ถอยไปก่อน
อ๋อ ขอโทษค่ะพริมลืมตัวดีใจอ่ะ
นี่อะไรเนี่ย
ก็พริมรู้ว่าคุณหมอจะกลับมาวันนี้ก็เลยอยากจะเตรียมอะไรเล็กๆน้อยๆมาให้ค่ะ
อุ้ย พริมอ่ะน่ารักจริงๆเลย ขอบคุณนะ
อืม นี่พริมตามดูไลฟ์หมอพายทุกวันเลยนะคะลุ้นมากอะกลัวว่าหมอจะติดอะ
ก็คิดดูดิขนาดพริมยังลุ้นขนาดนี้หมอจะขนาดไหนล่ะนี่คันคอนิดหน่อยนะก็ใจไม่อยู่กับตัวแล้ว
โอ้ยเนี่ยเหงาแย่เลยดิหมอตั้ง2 อาทิตย์เนี่ยอยู่คนเดียวอะ
อืม ก็ ไม่เหงาขนาดนั้นนะ
ชิน
อ๋อมา
ม้าหุงข้าวไว้เดี๋ยวม้าฝากชินเอาออกด้วยนะลูกนะ
อ๋อได้ครับมา
เออ แล้ว วันนี้ไม่คุยโทรศัพท์กับเพื่อนเหรอ
อะไรนะมา
เออ เปล่าคือม้าเห็นชินคุยโทรศัพท์ทั้งวันนะลูกไม่ค่อยเห็นได้เล่นเกมก็เลยนึกว่าคุยกับเพื่อน
เนี่ยมาเดี๋ยวก็ได้คุยแล้วเนี่ยรออาจารย์เขาสร้างห้องเรียนออนไลน์อยู่
อืม เออ เออม้าเห็นหมอพายอะเมื่อเช้าที่ออกไปทำงานด้วยนะเห็นเขาบอกว่าไม่ติด
เห็นไหมม้าชินบอกม้าแล้วไง
แต่ชินก็รู้ใช่ไหม ว่าหมอพายอะยังคงทำงานที่โรงพยาบาลอยู่
รู้ครับม้าตอนนี้ชินก็ ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับพี่เขาเลย
โอเค
สวัสดีค่ะคุณแม่ หนูเอาเค้กมาฝากค่ะ
กำลังสงสัยอยู่เลยว่า Tupperware เนี่ยหายไปไหน
<laughs> ขอโทษนะคะพอดีคืนช้าไปหน่อยอะค่ะ หนูฝากเค้กให้ชินด้วยนะคะ
แล้วทำไมหนูต้องเอาเค้กมาฝากชินด้วยล่ะ
ก็ชินเขาทำอาหารไปให้หนูเมื่อวันก่อนนะคะแล้วก็เขายังซ่อมพัดลมให้หนูด้วยอะค่ะ
ซ่อมพัดลมให้ด้วย
ใช่ค่ะ นี่ลูกคุณแม่เก่งมากเลยนะคะ ซ่อมดีเลยอะ
เก่งจริงๆอะเรื่องแบบเนี้ย
อืม งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
เอ้ามามีอะไรเปล่า
หมอพายก็ฝากมาให้เราอะ
มาชินอธิบายได้
กระเป๋าอยู่ไหน กลับอยู่หอคืนนี้เลยนะ
มาอย่าทำแบบนี้ดิ
แบบนี้แบบไหน แบบที่เป็นห่วงเราอะเหรอ ชินคิดว่าม้าโง่เหรอ
ไม่ใช่นะมา
แล้วทำไมต้องโกหกม้า
แต่ชินไม่ได้ไปเจอพี่เขาเลยนะ
แล้วที่เราไปเอาพัดลมเข้ามาซ่อมให้อะฮะ แล้วถ้าเกิดเชื้อโรคมันติดเข้ามาจะทำยังไง
มาแต่ชินไม่ได้ไปแตะเนื้อต้องตัวพี่เขาเลยอีกอย่างพี่เขาเป็นหมอนะมาเขารู้ว่าอะไรมันควรมันไม่ควร
แล้วชินคิดว่าม้าไม่รู้เหรออะไรมันควรไม่ควรน่ะ
ไม่ใช่นะมาแต่ชินไม่อยากให้ม้าระแวงเกินไปอ่ะถ้าม้ากลัวเกินไปแบบนี้เมื่อไหร่มันจะเป็นเหมือนเดิมอ่ะ ม้า ชินรักป๊ากับม้านะ ชินสัญญาว่าชินจะดูแลตัวเองให้ดีๆ นะม้า